บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ 6ความสัมพันธ์ที่สำคัญยิ่งที่ผู้ศรัทธาจำเป็นต้องรักษาเอาไว้ความสัมพันธ์แรกในชีวิตเราที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเราเกิดมาอยู่บนโลกนี้สถานะที่ทุกคนมีอาจจะแตกต่างกันแต่มีสถานะที่คนทุกคนมีเหมือนกัน นั่นคือการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้คนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺก็ตามแม้คนที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺก็ตามนะดังนั้นนี่คือความสัมพันธ์ที่ เราจำเป็นต้องรักษาไว้ให้มากที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาความสัมพันธ์นี้พระองค์ไม่เคยที่จะขับไสไล่ส่งปวงบ่าวของพระองค์ในแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยอัลลอฮฺให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดในกุรอานนะ ยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมโอ้ปวงบ่าวของข้าอัลลอฮฺพูดว่าคนที่อัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยแต่พระองค์ยังอ้างว่าพวกเขาเป็นบ่าวของข้าเราไม่ตัดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์และเราจะตัดความสัมพันธ์กับพระผู้เป็นเจ้าของเราได้อย่างไรทั้งที่พระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราให้ชีวิตเราให้ทางน้ำแก่เราให้อาหารการกินให้ปัจจัยยังชีพริสกีต่างๆทั้งที่เปิดเผยและก็ที่ซ่อนเร้นดังนั้นนี่คือความสัมพันธ์ที่เราต้องรักษาสำหรับผู้ศรัทธาก็คือเรามีละหมาด5เวลามีการถือศีลอด มีการฟังอัลกุรอานมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ยามเช้ายามเย็นนี่คือความสัมพันธ์ที่ผู้ศรัทธาจำเป็นต้องรักษาให้เป็นอย่างดีความสัมพันธ์ที่สองคือความสัมพันธ์ที่เราเป็นลูกของพ่อแม่ มนุษย์ทุกคนเนี่ยอาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานอาจจะมีลูกหรือไม่มีลูกแต่เราทุกคนมีพ่อมีแม่ ดังนั้นแสดงว่าคนที่เกิดมาอยู่บนโลกนี้ที่จำเป็นที่เขาต้องมีสถานะดังกล่าวก็คือสถานะแห่งการเป็นลูกดังนั้นพ่อแม่ของเราเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเสียวะวัศซัยนัลอินซานะบิวาลิดัยฮิฮามาละตุอุมมุฮุวะฮนันอะลาวะฮนินเราขอสั่งเสียมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเราสั่งเสียเรื่องอะไรเรื่องพ่อแม่เรื่องอื่นๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำสอนทั่วๆไป แต่เรื่องพ่อแม่อัลลอฮฺสั่งเสียดังนั้นเนี่ยพ่อแม่เราต้องเอาใจใส่อย่างดีโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ที่ตั้งครรภ์ฮามาละตุอุมมุฮุวะฮนันอะลาวะฮนินเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าและให้นมอีกวะฟิซอลุฮูฟีอามัย2 ปีอันิชกุรลีวะลีวาลิดัยกะอิลัยยัลมะซีรจงขอบคุณต่อข้าอัลลอฮ์บอกขอบคุณที่อัลลอฮ์ได้สร้างพวกเรามาขอบคุณที่อัลลอฮ์สร้างระบบให้เรามีพ่อมีแม่และขอบคุณต่อพ่อแม่ของเจ้าและตระหนักว่าเรายังเราเท่านั้นยังข้าคือการกลับไปของพวกเจ้า นี่คือความสัมพันธ์ที่สองที่มนุษย์ทุกคนคุณจะเป็นคนดีขนาดไหนก็ตามถ้าเป็นคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ไม่ถือว่าเป็นคนดีและนี่คือสัมพันธ์ที่สองที่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ที่สามก็คือ ระหว่างสามีภรรยาอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติ ระหว่างสามีภรรยาเนี่ยความสัมพันธ์ขนาดไหนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอายะห์กุรอานวะมินอายาติฮิอันคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจาส่วนหนึ่งจากสัญญาณของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ถือว่าการแต่งงานเป็นส่วนหนึ่งจากสัญญาณของอัลลอฮ์การที่คอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัลลอฮ์สร้างจากตัวของพวกเจ้าอัลลอฮ์นิยามว่าภรรยาเนี่ยคือจากส่วนหนึ่งของเรา เราก็คือส่วนหนึ่งของภรรยา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า พวกเจ้าเนี่ยอิสตะฮลันตุมฟูรูจาฮุนนะบิกะลิมะติลลาห์ ได้กลายเป็นสามีภรรยาสามารถร่วมหลับนอนระหว่างกันได้เนี่ยด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ จากคนที่เป็นคนแปลกหน้ากันรับมรดกกันไม่ได้นะกลายมาเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมากที่สุด ในโลกนี้ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดในเชิงของคู่ครองเนี่ยก็คือสามีภรรยาใช่ไหมฮะดังนั้นนี่เป็นความสัมพันธ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติ เราจึงจำเป็นต้องรักษาโดยเฉพาะผู้ชายจำเป็นต้องดูแลนะฮะดูแลผู้เป็นภรรยาของตัวเองวะคอซนามินกุมมีซากอนวะลีซอในอัลกุรอานที่เราบอกและพวกเธอนั้นได้ยึดเอามีซากอน คือพันธสัญญาอันหนักแน่นวะลีซอไว้จากพวกเจ้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือในวันแต่งงานที่คำเสนอคำสนองคำตอบรับการแต่งงานนั่นเอง ความสัมพันธ์ที่4นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกๆของเรา ลูก เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเป็นอะไรอ่ะเป็นของขวัญ ในชีวิตของเรา นะฮะแล้วเรากำชับเราไม่เคยกำชับให้ใครปกป้องใคร นอกจากตัวเขาเองนะให้ปกป้องคนอื่นนอกจากให้พ่อแม่ดูแลลูกๆดูแลคนในครอบครัวยาอายุฮัลลซีนาอามานูผู้ศรัทธาทั้งหลายกูอันฟุซะกุมวะอะฮลิกุมนารอจงปกป้องตัวเองและครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกนบีอิบราฮิมดุอารอบบิจอันนีมุกีมัสศอลาติวะมินดุริยะติโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันดำรงละหมาดและให้ลูกหลานฉันดำรงละหมาดแสดงว่าหน้าที่ในการดูแลลูกนี่คือพ่อแม่จำเป็นต้องเอาใจใส่ ละเลยไม่ได้นะเราอาจจะบกพร่องเรื่องอื่นๆไม่เป็นไรแต่เรื่องลูกจำเป็นที่จะต้องรักษาเป็นอย่างดีเพราะเรากำชับจงปกป้องตัวเองและครอบครัวคือลูกหลานลูกของตัวเอง ให้พ้นจากไฟนรกนี่คือความสัมพันธ์ที่เท่าไหร่ ที่4ที่เราจำเป็นต้องรักษาตามหลักการที่มาจากอัลกุรอานความสัมพันธ์ที่5ก็คือพี่น้องร่วมสายเลือดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีพี่เรามีน้องโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นพ่อแม่เดียวกันหรือร่วมพ่อหรือร่วมแม่ก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเอาใจใส่เขาถือว่า เป็นเครือญาติ ที่ ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดเราจากพ่อแม่ก็คือพี่น้องแหละ พ่อแม่ลูกนะก็คือพี่น้อง ดังนั้นนี่คือเครือญาติที่มีความสำคัญและการที่เราทำดีกับพี่น้องของเราเองมันเท่ากับทำความดีกับพ่อแม่ ลูกๆที่ทะเลาะกันนั่นก็คือทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ ลูกๆที่สามัคคีกันช่วยเหลือกันคือลูกๆที่ทำดีต่อพ่อแม่ดังนั้นนี่คือสัมพันธ์ที่5ที่เราจำเป็นจะต้องมีและเป็นสิ่งที่อิสลามเนี่ยได้กำชับเอาไว้อย่างแน่นแฟ้นและสัมพันธ์สุดท้ายที่6ก็คือเครือญาติหรือในภาษาอาหรับเรียกว่ารอฮิมอัลลอฮ์บอกวัตตักุลลอฮะลลซีตะซาอะลูนบิฮิวัลอัรฮามจงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ที่พวกเจ้าต่างขอในสิ่งต่างๆจากพระองค์และ จงระวังในเรื่องอัรฮามเครือญาติการรักษาเครือญาติเป็นลำดับที่มีความสำคัญมากๆการตัดขาดเครือญาติถือว่าเป็นบาปใหญ่ดังนั้นเครือญาติการสัมพันธ์เครือญาติกันไปมาหาสู่ การเยี่ยมเยียนกันเมื่อเกิดการเจ็บป่วยเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่อิสลามได้สอนดังนั้นนี่ก็คือ6ความสัมพันธ์นะครับที่อยู่ในหลักการอิสลามอันแน่นแฟ้นถ้าเรารักษา6ความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างดีชีวิตของเราจะดีขึ้นอย่างนั้นใคร ต้องการจะฟังเนื้อหาแบบไหนพี่น้องพิมพ์มานะครับผมจะนำคอนเทนต์แบบนี้มาให้กับพี่น้องเรื่อยๆนะครับและใครชอบเนื้อหาประเภทนี้ชอบในคลิปนี้พี่น้องแชร์ต่อไปแล้วก็พิมพ์คำว่าชอบอินชาอัลลอฮ์จะนำเนื้อหาแบบนี้มาให้พี่น้องเรื่อยๆครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์